Keyboard Shortcut และบทส่งท้าย เอาละครับ เราได้รู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Zoom มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมี shortcut มาฝากนะครับ ว่า shortcut เบื้องต้นที่เราจะใช้ Zoom มีอะไรกันบ้างนะครับ ไล่จาก A ถึง Z นะครับในใน shortcut เนี่ยจะเป็นการกดนะครับ จะเป็นการกดระหว่าง Zoom Meeting โผล่ขึ้นมานะครับ ถ้าหน้าต่าง Zoom Meeting มันขึ้นมาเนี่ย เราจะทำอะไรกับตรงตรงตรง Zoom ได้บ้างนะครับ ด้วยปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ เพราะว่ากด menu bar มันจะขึ้นเป็น System นะครับ ซึ่งไม่มี menu bar File View อะไรอย่างนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับ เอฟ หก นะครับ เอฟ หก เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนหน้าต่าง Zoom นะครับ อย่างเช่นเปิดหน้าหน้าคนหน้าคนเข้าประชุมหนึ่งหน้า แล้วก็หน้าแชทหนึ่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ หก เนี่ยจะเป็นการกดสลับไปมาระหว่างหน้าต่างๆนะครับ ต่อไป Control Alt Shift นะครับ จะเป็นการดึงหน้า Meeting Control ขึ้นมานะครับ Control Alt Shift นะครับ ต่อไปนะครับ Control สอง นะครับ Control สอง จะเป็นการอ่านชื่อคนที่กำลังสนทนาอยู่นะครับ คนที่กำลังพูดอยู่ในที่ประชุมนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ Alternate A นะครับ Alternate A จะเป็นการเปิดปิดไมค์นะครับ กด หนึ่ง ครั้งเท่ากับเปิด กด หนึ่ง ครั้งเท่ากับปิดนะครับ ต่อไปกด Alternate U นะครับ R U R U จะเป็นการเปิดหน้าผู้เข้าร่วมเข้าประชุมนะครับ ว่ามีใครบ้างนะครับ อันนี้เราสามารถปิดได้โดยการกด Escape นะครับ ต่อไปเป็น Alternate V นะครับ R V นะครับ R V เป็นการเปิดปิดวิดีโอกด หนึ่ง ครั้งนะครับ เท่ากับการเปิดกล้องนะครับ กดอีก หนึ่ง ครั้งเท่ากับการปิดกล้องนะครับ ต่อไป Alternate Y นะครับ เป็นการยกมือนะครับ ยกมือและเอามือลงนะครับ กด หนึ่ง ครั้งยกมือกด หนึ่ง ครั้งเอามือลงนะครับ ต่อไป Control Control W นะครับ เป็นการปิดหน้าต่างนะครับ เป็นการปิดหน้าต่างที่เราเปิดไว้หรือ Escape ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อไปเป็นคำสั่งในหน้าต่างแชทนะครับ อันนี้ใช้เฉพาะในหน้าแชทอย่างเดียวนะครับ ก็จะมี Control T นะครับ เพื่อเข้าไปที่หน้าต่างแชทนะครับ Control ขึ้นนะครับ อ่านแชทก่อน อ่านแชท อ่านแชทก่อนหน้านะครับ Control ลง อ่านแชทถัดไปนะครับ Alternate อ่า Control F นะครับ คือการ Search สมาชิกนั่นเองนะครับ ก็ สำหรับคีย์ลัดนี่ก็หมดลงเท่านี้นะครับ ส่วนสำหรับบทอำลานะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าที่มาจัดทำการสื่อการสอน ใช้โปรแกรม Zoom ในที่ในครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าผมเห็นว่าตอนนี้ช่วงนี้ก็ต้องมีการใช้โปรแกรม Zoom หรือ การสนทนาทางไกลก็ยังสามารถที่จะคุยกันได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเซตอะไรมากมายนะครับ แล้วก็มีความเข้าถึงมีความเข้ากันได้กับโปรแกรมอ่านหน้าจอนะครับของทุกระบบปฏิบัติการนะครับ ซึ่งเขาใส่ใจดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ก็หวังว่านะครับสิ่งที่ผมนำมาให้นี้นะครับ คงจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ อันนี้เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ คีย์ลัดก็เอามาแค่สิ่งที่จำเป็นต้องใช้ก่อนนะครับ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับ ผมเอามานั่งเรียง ให้เป็น A ถึง Z เพื่อง่ายต่อการจดจำนะครับ ก็สำหรับในครั้งนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสนุกกับการใช้โปรแกรม Zoom นะครับ Zoom Cloud Meeting นะครับ เป็นการประชุมทางออนไลน์ครับ สวัสดีครับผม